เป็นหุนใช่ไหมครับวันนี้มาแสดงความยินดีครับในฐานะเพื่อนนะครับที่ปีเตอร์เนี่ยเขาเริ่มต้นสร้างธุรกิจใหม่เป็นของตัวเองตอนนี้ปีเตอร์ก็เรียกได้ว่าขึ้นแท่นผู้บริหารครับก็กดีใจกับเพื่อนด้วยครับมีมาปรึกษาอะไรอย่างบ้างไหมครับน่ทเาเองก็ก็มีเจอกันคุยกันตลอดค่ะเพราะว่าธุรกิจที่ออกมาก็จะแนวคล้ายๆกันนะ ก็สนิทกับคุณปีเตอร์มากก็มีให้ขับปรึกษาตลอดคุณไหนว่าถามเรื่องอะไรส่วนใหญ่ถามเรื่องชาแนลออนไลน์ค่ะเพราะว่าณปัจจุบันก็จะจําหน่ายทางออนไลน์จะขายดีกว่าก็เลยคุยฝั่งธุรกิจแบบออนไลน์แจ็เก็ตโครงการค่ะแอสตราใช่ค่ะก็ล้วเพื่อนเป็นแบบกั้นเินแบบกุญครับก็ก็ยินดียินดีด้วยมากๆครับที่ธุรกิจที่ปีเตอร์เนี่ยเขาได้ ขาได้ปลูกปั้นมาทั้งปีเนี่ยตอนนี้มันก็ออกมาเป็นรูปเป็นล่างแล้ววันนี้ก็ดีใจที่ได้เห็นพี่ๆสื่อมวลพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแล้วก็เพื่อนๆได้มาแสดงความยินดีกับปีเตอร์ด้วยครับได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์นก้ยังครับแ่ี่ลองใช้ลองใช้แล้วฮะดีมากมากเลยครับครับทั้งหมดทดลองตั้งแต่แรกๆเพราะคุณปีเตอร์ดูมาตั้งสองปีแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้พี่ตาก็ทดลองมาตั้งแต่ช่วงแรกๆใช่ครับ มันเป็ยนแปลงไงบ้างครับพี่อมันเป็นมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายนะครับที่อยากที่จะรู้สึกว่ามั่นใจในในในสมรรถภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าแข็งแรงเหมือนกลับไปเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาพอผมได้ลองเซเป็นยอสเนี่ยก็ก็คือรู้สึกอย่างนั้นเลยครับรู้สึกเหมือนว่าเหมือนเหมือนเหมือนว่ากลับไปเป็นเด็กกลับไปอายุสิแอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันกระปี้กระเป๋าแล้วมันก็มันก็สดชื่นแล้วเราก็รู้สึกว่า มันมันเป็นเรื่องปกตินะที่ผู้ชายทุกเพศทุกไม่ใช่ทุกเพศผู้ชายทุกวัยเนี่ยอ,อยากที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบนี้ครับก็ยังไงก็พูดแทนปีเตอร์แล้วกันต้องขอ,อนแนะนำทุกคนด้วยครับ สื่อมวลชนทุกคนที่คอยดูแลข่าวให้เราตลอดค่ะครับเหตุผล้อิดที่นมากรร่เยอะเยพี่ก็เท่าที่เท่าที่ทราบนะครับก็รู้ว่าทุกคนเนี่ยก็มีผลกระทบด้วยกันทั้งหมดนะครับแต่สําหรับธุรกิจของเราเนี่ยเราขายออนไลน์แล้วเราได้รับผลกระทบบ้างแต่ก็ถือว่าน้อยมากแล้วเราก็ังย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 ืนยืนอยู่กับยอดขายของเราในระดับที่น่าพอใจ มากกว่าที่เราเรา,เรา,เ,ราเราคาดคิดก็อย่างที่คุณนหวานบอกครับก็ต้องต้องต้องขอบคุณลูกค้าผู้มีอุปราคาคุณทุกทุกท่านลูกค้าประจําลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกทุกคนที่คอยสนับสนุนสินค้าของเราตลอดมาทำให้เราสามารถที่จะ,ะ,ะยืนอยู่ตรงนี้ได้ถึงทุกวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณมากมากจริงๆครับ ช่คนโตก็เรียนออนไลน์นะครับบางทีเรียนออนไลน์ก็ไม่ได้ให้บังคับให้เขาเรียนตลอดเวลาเขาก็จะเบื่อแล้วก็อยากที่จะออกไปข้างนอกบ้านส่วนคนเล็กตอนนี้เริ่มโตทันกันแล้วเริ่มแย่งของกันแล้วทีนี้มันกลายเป็นสองสาวครับที่แย่งของอย่างเดียวไม่พอแย่งพ่ออีกโอ้โหแบบอุ้มคนนึงอีกคนนึงก็ร้องอนะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยต้องกลายเป็นแบบ สองมือเนาะรวมสองมือแสดว่าโค้งมีแอด้อยใจกันอย่างไรหรอพเ่ล่าเขาจะเขาจะแข่งกันนะเขาจะแข่งกันได้ความสนใจจากพ่อถ้าเกิดสมมติสมมติผมเดินเข้าไปเนี่ยถ้าผมไปทักคนนึงแล้วไม่ทักอีกคนอีกคนจะต้องร้องก่อนเลยล่ะคือผมทักลูก้าเข้าไปลูก้าเขาจะวิ่งเข้ามาก่อนแล้วเอาตัวรอดก่อนเพราะเดินได้มาโก้ก็จะร้องแง่แง่แบบเสียงดังๆังทเสียงดังๆังเพื่อให้เราเข้าไปหา ก็แต่ก็ยังโชคดีฮะที่คุณน้ำหวานช่วยเอาไว้บางทีบางทีถ้าเกิดวุ่นวายมากๆก็ต้องให้แม่ช่วยกังวลนลคะหรือว่าสอนสอนน้องยังไงว่าแบบแบบไม่ให้แบบพี่อิจาน้องว่าน้องขาจาี่อะไรเงี้ย่แต่คจริงเียลูก้าเขาจะรักน้องนะเขาจะดูแลน้องแต่ว่าเวลาเหมือนมีพ่อเดินเข้ามาป๊บะเขาก็จะแบบเพราะเขาเคยเป็นที่หนึ่งมาตลอดแต่ถ้าเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยลูก้าเนี่ยเขาก็จะดูแลน้องเปิดเพลงให้น้องฟังของน้องเนี่ย มันจะมีจุดเปลี่ยนที่สอามี่มันจะตลกดีัะเป็นช่วงแบบว่าทั้งสองคนอยากอ้อนจะอ้อนทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะที่เด็กทั้งสองคนเขาก็พยายามที่จะเหมือนเหมือนพ่อแี้ยายามแบบนี้แล้แม่ไม่น้อยใจเพาะแม่คเนี่ยค่ะ่แล้วให้แย่งพ่อไปีไหนจะได้ช่วยดูแลพ่อได้พี่พ่อไปไหนไม่ได้เลยฮะแบบทอะไรไม่ได้เลย ก็ก็มีบ้างครับเราก็ต้องหมั่นเติมความหวานกันบ้างเพราะว่าชีวิตของครอบครัวใช่ไหมมันก็ต้องมีจริงๆก็มีครบทุกอย่างนะครับแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมเติมความหวานให้กันมีแนรคสามมาะอลู้ชายเอผู้ชายอยากได้นะแต่ไม่อยากเลี้ยงเลย เค่ไหมก่อนพักก่อนนที่สองก็ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยค่ะคุณแม่ก็เหนื่อยครับก็ก็สงสารคุณคุณนหวานที่ต้องตั้งท้องต้องให้นมด้วยจนถึงทุกวันนี้คุณนหวานก็ยังให้นมอยู่นะครับน้องมาโก้เขาก็จะติดนมมากเลยคุณนหวานก็ยังทําหน้าที่ได้อย่างเพอร์เฟกทุกอย่างก็ยังปั๊มนมให้น้องอยู่แล้วก็ยังให้นมน้องอยู่ในขณะที่ทํางานไปด้วยอีกก็ต้องบอกว่าก็หนักมากกับคนนี้ฮะ ก็ต้องให้เขาพักบ้างเนาะแต่พี่บ้ามีอ้อนไหมคะว่าแบบถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเปิดก็ไอ่านี้ก็ต้องรอเขาใจอ่อนอาจจะมาโก้ทั้งสองขวบดีกว่าตอนนันแกแล้วมั้งค่ะคจริงใจจริงแบบถ้าเรามีผู้ชายคนหนึ่งมันน่าสนุกดีเหมือนกันเนาะเพราะว่ามีลูกสาวสองคนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับก็อยากได้แบบเอามาวิ่งเล่นกับพ่อบ้างอะไรเงี้ยมันไม่มีผู้ชายในบ้านเลยอ่ะ ขอซะหน่อยละกันอะไรเงี้ยมันมีอารมณ์นั้นอยู่ก็ต้องขออ้อนวอนพึงภรรยาเขาไม่ยอมแพงจริงนะพี่หวานต้องให้หยุดทางเซเว่นย้อนโอเคค่ะขอบคุณค่ะ